มาอยู่ในส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของวัดอรุณราชวรารามนะครับ ขวามือของผมก็คือโบสถ์น้อย แล้วก็ซ้ายมือของผมก็คือวิหารน้อย ทะลุไปด้านหลังก็คือที่ตั้งขององค์พระปราง ก็ต้องขอกราบเรียนว่าวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็หันหน้าเนี่ยลงแม่น้ำเจ้าพระยา ดังนั้นเนี่ยนะครับ พระอุโบสถกับพระวิหารทั้งสองหลังเนี่ยน่าจะสร้างขึ้นในระยะเวลาไล่เรียกกันนะครับ ก็คือสมัยอยุธยาตอนปลาย รวมไปจนถึงพระปรางที่อยู่ด้านหลังด้วย แต่เพียงแต่ว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยพระปรางเนี่ยนะครับสูงแค่แปดวาสิบหกเมตรนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ พระปรางมีความสูงมากกว่าเดิมเยอะแยะมากมายเลย ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ โดยรัชกาลที่สองเริ่มต้นเอาไว้ แล้วก็มาสำเร็จทั้งหมดเนี่ยในครั้งรัชกาลที่สามนะครับ ด้วยเหตุนี้ที่วัดนี้จึงมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่สองประดิษฐานอยู่ด้านหน้าวัด เพราะว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงริเริ่มในการบูรณะพระปรางองค์เดิมให้มีขนาดสูงใหญ่ เป้าหมายก็คือว่าเวลาที่เรือแล่นมาจากขวามือของผมเนี่ยครับ คือจากปากแม่น้ำเจ้าพระยาจะแล่นไปสู่กรุงศรีอยุธยาทางตอนเหนือเนี่ยนะครับ หรือแล่นเข้าไปสู่พระบรมมหาราชวังที่อยู่ถัดออกไปทางเหนือเนี่ยนะครับ เรือจะผ่านโค้งน้ำตรงโค้งน้ำเนี่ยจะเห็นพระปรางเด่นชัด ตรงนี้เป็นโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยาด้านน้ำเซาะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นพระปรางเด่นชัดมาแต่ไกลเลยทีเดียวนะครับ จึงมีพระราชดำริว่าควรจะทำพระปรางให้มีขนาดสูงใหญ่ เพื่อให้ชาวต่างชาติที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ทราบได้รับรู้ว่าสยามประเทศเป็นเมืองพุทธ นับถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีพระราชดำริให้มีการสร้างพระปรางขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับโบสถ์น้อยก็ดี วิหารน้อยก็ดี เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีความคับแคบแล้วก็มีความคับคั่งนะครับ เพราะว่ามีสถานที่ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับจิตใจของผู้คนอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ ด้านในสุดของพระอุโบสถหรือโบสถ์น้อยเนี่ยนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปประธาน ก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น พุทธลักษณะโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในศิลปะอยุธยาตอนปลาย แล้วก็ฐานชุกชีที่ปัจจุบันนี้ซ่อมแล้วบูรณะสมบูรณ์สวยงาม เป็นฐานชุกชีแบบลอย ลอยตัวสามารถเดินวนรอบได้ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของฐานชุกชีในสมัยอยุธยาด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ เป็นอันดับลดหลั่นกันลงมา มีทั้งส่วนเก่าส่วนใหม่คละกันไปหมดเลย เต็มบนฐานชุกชีแห่งนี้นะครับ ด้านหน้าของพระประธาน ซึ่งตอนนี้อยู่หลังสุดของโบสถ์ ถัดมาตรงกลางโบสถ์เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ก็ประดิษฐานอยู่ที่ ตรงกลางนะครับของพระวิหารในลักษณะที่ประทับบนพระแท่นแล้วก็มีพระแสงดาบพาดอยู่ที่ตักของพระองค์ท่านก็ต้องกราบเรียนว่าตามพงศาวดารเนี่ยนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็เคยนะครับเสด็จมาที่ประทับที่แห่งนี้นะครับถ้าเผื่อพิจารณาตามพระราชพงศาวดารแล้วเนี่ยนะครับตอนที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็คือต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ยกกองทัพไปตีประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับในครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ประทับอยู่ที่กรุงธนบุรี ต่อมาก็เกิดขบฏนะครับเกิดขบฏขึ้นที่กรุงธนบุรีก็ทำให้เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยต้องเสด็จมาตอนนั้นเนี่ยนะครับพระเจ้าตากสินย้ายจากวังที่ประทับที่เราเรียกกันว่าพระราชวังเดิมเนี่ยมาประทับที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงหรือพระแท่นนะฮะก็เชื่อกันว่าเป็นพระแท่นของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าปัจจุบันนี้ทางวัดก็บอกว่าถ้าเผื่อลอดพระแท่นซึ่งเป็นไม้สักทองเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับก็จะลอดสักนิดหนึ่งเถอะอุ้ย มันจะลอดทางไหนวะ ก็จะฉันกัน ถ้าเดี๋ยวจะลอดไปแล้วจะออกมากลายเป็นอีกคนหนึ่งหนุ่มเลยเข้าไปตอนนี้แก่ๆแล้วก็พอโผล่ออกมาก็จะเป็นหนุ่มเลย เราต้องว่ายน้ำ โอ้ยเราก็ต้องใช้ความอุตสาหะวิริยะ โอ้ย มันไม่มีคนมาดันข้างหลังเรา โอ้ยกว่าจะออกมาได้ โอ้ย เจ็บพระคุณ ขอ ขอให้หมดเสนียดหมดจังไร ความ วิบัติชิบหายทั้งหลายก็ขอให้ผ่านไปให้หมดสาธุรอดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็มาเชิญชวนมาลอดกันหน่อยนะฮะ